สี่ปีในมหาวิทยาลัย คุณจะมาเรียนหรือจะมาเที่ยว ที่นี่เรามาทำทั้งสองอย่าง ก็เรียนท่องเที่ยว มันต้องได้เที่ยวปะ เช้ามีเรียน เที่ยงไปเช็คอินแป๊บหนึ่ง บ่ายมีเรียนต่อ เย็นมีคิวไปดูพระอาทิตย์ตก ค่ำอ่านหนังสือ ดึกๆหาที่เช็คอินใหม่ๆ เช้าเราดูพระอาทิตย์ขึ้น หิวอะ ทำไงอะ ใช่ละ ที่นี่เราเรียนเรื่องการทำอาหารด้วย เรื่องอาหารก็คือเรื่องกินนั่นแหละ ที่นี่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ แต่ละวันของเราไม่เคยเหมือนเดิม เครือข่ายสถานประกอบการคุณภาพ เรียนรู้ในสถานที่จริง เรียนรู้แบบลงมือทำ เรียน เที่ยว ปรุง กิน เห็นไหมว่าที่นี่เราไม่ได้มาแค่เรียนหนังสือ สาขาวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์